พระมารดาบอกว่าพระบิดามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล นับแต่พระบิดาออกบวชก็ไม่ยินดีในราชสมบัติ ข้าพระองค์มาทูลขอทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ในฐานะที่ข้าพระองค์เป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ต่อไป
ทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เราจะมอบอริยทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายในที่ประเสริฐสุดให้แทน ราหุล เจ้าจงรับอริยทรัพย์อันประเสริฐเอาไว้เถิด สารีบุตร เธอช่วยปลดเปลื้องทุกข์และมอบอริยทรัพย์ด้วยการบรรพชาราหุลให้เป็นสามเณรเถิด ราหุล นับแต่นี้ไป เธอก็คือสามเณรราหุล
โธ่ เมื่อตอนที่สิทธัตถะออกบวช ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราก็หวังจะได้นันทะสืบราชสมบัติต่อ แต่พระพุทธองค์กลับพานันทะออกบวช เหลือแต่หลานราหุลของเรา ที่พอจะเป็นรัชทายาทสืบต่อไป พระพุทธองค์ก็พาราหุลไปบวชอีก ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่นาน บรรดาสักยวงศ์ก็จะไปบวชจนหมดแน่ เราต้องรีบไปทูลขอพรพระพุทธองค์ที่นิโคธารามซะแล้ว ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดด้วยเถิด นับแต่นี้ต่อไป ถ้ากุลบุตรผู้ใดที่ต้องการบวชในพระพุทธศาสนา หากบิดามารดายังไม่ยินยอมพร้อมใจ อนุญาตให้บวชแล้ว ขออย่าให้บรรพชาแก่กุลบุตรผู้นั้นเลย
พระบิดาเราอนุญาตให้ตามที่ขอ พรุ่งนี้เราจะพาพระนันทะและสามเณรราหุลกับเหล่าพระสงฆ์กลับวัดพระเวฬุวันที่กรุงราชคฤห์ นันทะ นับตั้งแต่ออกบวช เธอก็ไม่มีแก่ใจจะปฏิบัติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ คิดแต่จะกลับไปครองเรือนอยู่ตลอดเวลา
จิตใจของข้าพระองค์เฝ้าแต่คิดถึงนางชนบทกัลยาณีชายาของข้าพระองค์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีแม้แต่เสี้ยวเวลาที่ไม่คิดถึงนาง
นันทะ มากับเราเถิด เราจะให้เธอได้พบเห็นในสิ่งที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อน นันทะ นั่นคือนางเทพอัปสรบนสวงสวรรค์ เธอเห็นพวกนางแล้วเป็นอย่างไร
นางเทพอัปสรเหล่านี้ล้วนแต่มีรูปร่างหน้าตางดงามยากจะหาสิ่งใดมาเปรียบ แม้แต่นางชนบทกัลยาณีผู้เป็นชายาของข้าพระองค์ก็ไม่งดงามถึงครึ่งหนึ่งของนางเทพอัปสรเหล่านี้เลย
นันทะ เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่า สิ่งที่เธอเคยคิดว่างามเลิศเลอ แท้ที่จริงแล้ว ก็มีความงามเลิศเลอกว่าอยู่อีกมาก
ข้าพระองค์เห็นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไป เราจะตั้งใจปฏิบัติธรรมและประพฤติพรหมจรรย์โดยจะไม่ยอมปล่อยใจให้หมกมุ่นอยู่กับนางชนบทกัลยาณีอีกเลย เพราะอย่างไรก็ดี นางเทพอัปสรเหล่านี้ก็งดงามกว่านางชนบทกัลยาณีมากมายนะ ไม่มีสิ่งใดที่จะรัดตรึงใจบุรุษให้หลงไหลได้มากเท่ากับสตรี ไม่มีสิ่งใดที่จะรัดตรึงใจสตรีให้หลงไหลได้มากเท่ากับบุรุษ แท้จริงแล้ว ความรักก็เปรียบดังเครื่องพันธนาการที่มัดตรึงเหนียวแน่น ให้ลุ่มหลงอยู่ ย่อมจะต้องเวียนว่ายตายเกิดและจมอยู่ในกองทุกข์ร่ำไป
ถูกต้องแล้วนันทะ ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบ ที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่างปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้